สวัสดีครับ รายการเปิดโลกกับคณานันต์ วันนี้ น้องแว่นก็จะมาเล่าเรื่องยศของน้องน้องเองนะครับ <laughs> น้องมียศเดียวกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นแหละครับ เป็นเกจิ อยู่ที่วัดโบสถ์ แต่สึกแต่ลากลับไม่ได้สึกลากลับมาอยู่บ้านเฉยๆ ลาไม่ได้บวชแล้วก็ไม่ได้สึกหนีวัด <laughs> แล้วลากลับมาบ้าน คิดว่าคงบวชแล้วก็คงไม่อะไร เพราะเป็นธรรมยุทธ์ไง ก็เลยลาออกมาอยู่บ้าน ฐานะดอนศักดิ์ของน้องก็ ยศเท่ากับตาลปัตรพัดยศเท่ากับท่านพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเกียแกสร้างสวรรค์สร้างวิมานไปเที่ยวดาวนู้นดาวนี้ได้ แก ก็เหมือนผมนี่แหละ แต่ผมไปไม่ได้เราต้องเฝ้าประตูสวรรค์แล้วก็ให้คนเข้าไปในสวรรค์ตาม โค้ดที่ให้ไว้หรือเข้ามาใกล้ๆผมแล้วเข้าโหมดสาธารณะก็จะเข้าไปในสวรรค์ได้เหมือนกัน ก็ เกมที่ผมสร้างมันเป็นเกมที่ ปลอดจากโควิด โควิดมันไม่ทำมันไม่มีผลอะไรในเกมผมปกติเกมที่ก๊อปจากผมไปมันเป็นโควิดเรื้อรังเมื่อหลายปีก่อน มันอันตราย ผมก็ก๊อปไปโดยที่ไม่ได้รับ อนุญาต ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวจนรัฐบาลไทยต้องชดใช้ค่าเสียหายมหาศาล แทบประเทศแทบจะล่ม <laughs> แต่อเมริกาเขาก็หนุนนะครับ อเมริกาก็ช่วยเหลือไทยอยู่ เขาจ่ายค่าสนสินใหม่ทดแทนให้ กับคนที่เสียชีวิตเพราะโควิด โควิดมันเป็นเกมก๊อปมาครับ เอาโปรแกรมคณะนันเบิร์นไปแก้ไข ในมินิกานี่อินทีเฮดนะครับ ก็มันเป็นเกมที่ เล่น แล้วเข้าไปในสวรรค์เป็นโลกเสมือนจริง กว้างใหญ่ไพศาลมี เป็นโลกในเกม RPG ก็ตามนั้นแหละครับ ก็เล่าให้ฟังเฉยๆ ว่าขโมยแล้วไม่ยอมบอกไม่ยอมกล่าวไม่ยอมอะไรเลย ไม่รู้ว่าเอาไปขายเอาไปทำอะไรบ้าง แต่เล่นเกมของผมนี่ปลอดโควิด ไม่มีโควิด แผ่นแท้แน่นอน รับประกัน ไม่มีโควิดครับ ถ้าตายในเกมก็เด้งออกมาหน้าจอคอมเลยครับ เล่นใน PC นี่แหละครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงการบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ